คุณยายก็สิมาหดต้นไม้หน่อยนะ งามแฮงแฮงของคุณยายว่าคุณยายใส่ได้ค่ะ โอ้ บักลำไยคุณยายออกยอดแล้วค่ะ คุณยายมาได้ 4-5 มื้อ คุณยายออกยอดแล้ว ยายหดจะเป็นแบบจ้ะ เอ้า แค่หน้ามันยังบ่ตายเลยนี่ค่ะ อันตรายนะฮะ เชื่อคุณยายก็บ่ฮู้ว่าใส่สายยางผิดกฎบ่นะคะ เพราะว่าคุณยายเคยผิดกฎ แต่ก็บ่ฮู้ว่าตอนนี้เพิ่นปลดยังค่ะ ฟื้นแล้วค่ะ แต่ละอย่าง น้ำคุณยายก็สิแห้งแน่ค่ะ เพราะว่าคุณยายใส่ได นี่เพิ่นเอาลงดินคุณยายเลย เอาลงดินเลยเด้อค่ะนี่ ก็สิรอดแล้วล่ะค่ะ ถ้าลงดิน นี่เอาสองกระถางเลย มาตอนตอมใส่กัน ก่อน ตอนนี้สานกับเพิ่นเอาลงดิน เพิ่นมีเอาลงดินไปเลยค่ะ ก็สิใหญ่อย่างใหญ่ไปแล้วค่ะ คัน แต่ว่าดินที่มันเป็นดินที่เฮาถมเนาะ มีขี้หินแห่ มันอาจสิบ่แบบสมบูรณ์ปานใด ก็บ่เป็นหยัง นี่เพิ่นก็ลงดิน จริงๆแล้วคุณยายบอกให้เพิ่นไปลงเป็นแถวอยู่ข้างทางที่เขามา นายช่าง บัดนี้ยายเข้ามาเรียบร้อยแล้วค่ะ เพิ่นลงให้เรียบร้อย ยายก็ว่า เออ ลงใส่ก็ลง บ่เป็นหยัง อันนี้ก็สิ ยายคิดว่าสิเอาซุมนี้ลงดินนำเด้อค่ะ ที่ในกระถางนี่ ยามคุณยายบ่อยู่ คุณยายไปกรุงเทพฯนี่ เพิ่นก็อาจสิตายได้นะคะ เนี่ย แล้วซุมนี้ก็สิเอาไว้ เพราะเพิ่นทนอยู่ค่ะ กระบองเพชรน้อยๆเล็กๆนี่นะ เห็นบ่คะ ให้ช่างเพิ่นมาหดให้อาทิตย์ละเทื่อ สองเทื่อก็ได้นะคะ แล้วแต่เพิ่นสะดวก ว่าเพิ่นสิมาหด แต่อันนี้คุณยายว่าจะลงดิน ลงดินเป็นใหญ่ยังไงล่ะคะ กระบองเพชรนะ เห็นบ่นะ ซุมนี้ ยายเสียบกับมือเลย ก็ลงดินแล้ว ลงดินแล้วลังเด้อ ใหญ่ปานใด ตอนลงอยู่ในกระถางใหญ่เอาใหญ่เอา คุณยายก็ว่าใหญ่ ตัวเบิ่งก็สิตาย ดินมันก็บ่แม่นดินดีนะ ต้นนี้ก็ต้องเอาไปลงดินนำ เพราะว่าเพิ่นแน่นแฮง อันนี้ก็กอใหญ่เด้อค่ะ ลงดินมีหม่องอยู่เด้ <laughs> ยายเอาอยู่ท้ายซอยมาเสียบนะ เพิ่นใหญ่ๆ แต่ตอนคุณยายกลับไปกรุงเทพฯอะ ของเพิ่นตายหมดแล้วค่ะ ขออภัยด้วยค่ะ อากาศเป็นอยู่ ยายกลับไปเที่ยวนี้เพิ่นท้ายซอยใหญ่งาม ใครดูแลก็ตายได้ คือสิตายซะ ยืนตาย ยายไปต่างประเทศ เป็น ตายเบิด ธรรมชาติเลยค่ะ อันนี้บ่ได้ว่า แต่มันตาย คือคุณยายก็เอาลงดิน ก็เอาใส่กระถางเลยหญ้า นี่ต้นจิก ต้นจิกก็เอาไว้ในกระถางเน่าก็ว่า ต้นจิกนี่นะ เอาลงดินได้ยัง เพิ่นเอามาใส่กระถางใหญ่ โอ้ย บ่เอาลงดิน ลงดินท่วมหัวคุณยายเลย เห็นบ่ หมากเพิ่นกระดกดกเลย เพิ่นหน้านี้เพิ่นร่วง ค่ะ กุหลาบคุณยายก็หอมหอมเลยต้น อันนั้นก็คือหวาน มันออกดอก ใครได้น้ำก็สิบ่มีดอก อันนี้คุณยายก็เอาขึ้นลงดิน จะได้มีต้น ต้นเงือกที่ละเงือก